ตอนนี้เด้อจ้ากำลังมาเบิ่งแม่ขุดปู มารุ้นกันนะจ๊ะว่ารูนี้จะได้หรือเปล่าปูนะจ๊ะขุดซอยกันกับพ่อใหญ่เนาะมีป่ะแม่ ขอให้ได้ตัวใหญ่ๆเด้อสาธุ
มาขุดปูให้ลูกกินครับพี่น้อง ลูกบ่เคยกินดอก
เออ
เขาเกิดยุ่งเทพแต่เขาอยากกินก็เลยมาหาคนให้ลูก คุณให้พอได้
<laughs> อีพ่อได้ไปหลายตัวได้แม่
ลูกว่าอยากกินกับปูว่าสันก็เลยโกดมากลมาหากลปูก็เลิกสามว่าผมพี่น้องเอ้ย
เนาะหูปูมาลึกคักเบิ่งทุกคนคุณลึกว่าสันก็สิได้แต่ละโตเมื่อยคัก เอามาเบิ่งสิได้บ่
เด็กน้อยมันบ่เคยเห็นหูกับปูมันอยู่แต่กรุงเทพเกิดอยู่กรุงเทพ
มาเบิ่งกันทุกคนสิได้บ่นี่รอดูได้นี่ เอามาลุ้นสิได้บ่เอาเอา
ได้
ได้เอ้ยได้อยู่คลิปนี้สิไป2 นาทีแล้ว
เอา8 นาที9 นาทีพุ่นมันหูเลิกเนาะ
ผู้ใดสิหาเว้ยเบิ่งทุกคนเดี๋ยวบักยังไงเลยพุ่นน่ะอีพ่อได้อีกตัวหนึงอีแม่ได้อีกตัวหนึงป๊าดทุกคนผู้ใดสิมาหาปูกะควรใส่ถุงมือนำเด้อบ๊ายบายกล้องนะแม่ได้แล้ว
เอ้ยพี่น้อง เอา
พอแล้วเนาะ
เนี่ยเอา8-9 นาทีพุ่นน่ะ จานไป